คนอุบลบ่กินสุราแต่ว่าขายกันแดดดีนะคะ ขอบคุณน้องนิดกับพี่แต้วมากๆนะคะ ที่เขามาอยู่ในทีมสายเสกในการค่ะขอบคุณดีๆค่ะ
ภาพ ญี่ปุ่นไว้เลย มองเห็นภาพญี่ปุ่นไว้เลยต้องได้ไปแน่นอนค่ะ ขนลุก น้องนิดโทรมาพี่แต้วเนี่ยหนูเข้าไปในห้องไลฟ์ของพี่ปิ่น เขาขายกันแดดจ๊ะจ๋านาโน พี่แล้วของเขาไม่แพง ยิ่งเป็นตัวแทนยิ่งลดเยอะเลย นิดเห็นเราในญี่ปุ่นด้วยกันพี่เห็นไหมทุกคนเราจะได้ไปด้วยกัน เออ น้องถามว่าพี่ เราจะไปด้วยกันไหม เขาดูช่องให้หนูด้วยพี่ เขาบอกหนูว่าควรจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แม่ปิ่ม ขนลุกตั้งแต่วันนั้นเลย มองเห็นภาพตั้งแต่วันนั้นเลยเอานิดเอาเลย เราทำมาตั้งนานแล้วไม่เคยมีใครบอกเราแบบนี้ไม่เคยมีใครทักเราแบบนี้ไม่เคยมีใครชี้ทางให้เราแบบนี้ โหมันมองเห็นภาพตั้งแต่ยังไม่เป็นตัวแทนเลยแม่ปิ่ม ตัดสินใจด้วยกันเลยน้องนิดบอกว่าเอายังไงดีพี่ พี่จะทักพี่ปิ่มเองเลยไหม บอกไม่เป็นไรน้องนิด น้องนิดทักไปก่อนเลย เดี๋ยวเป็นพี่เป็นตัวแทนต่อจากน้อง มันจะได้โตเร็วๆพอน้องพูดเท่านั้นแหละแต่ในใจเราอะมันอยากแล้วแม่ปิ่มมันอยากแล้ว เช้ามาเนี่ยใจคิดแล้วเอ้ยน้องทักไปหรือยังวะน้องทักไปหรือยังวะ จริงๆพี่ปิ่มได้ใจเราใช่ความจริงเกิดขึ้นสองครั้งเสมอในหัวและในโลกจริงอุ้ยขอบพระคุณค่ะครูขนลุกมากเลย ครูให้คีย์มาขนลุกมากเลยครูอุ้ยขนลุกทุกคนขนลุก <laughs> โอ้ย แรงสั่นสะเทือนเกิด มันหายไปนานแล้วนะทุกคน แรงสั่นสะเทือนที่แม่แต้วขึ้นมาไลฟ์สดเนี่ยมันหายไปนานแล้ว มันเริ่มเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งตั้งแต่แม่แต้วมาเจอแบรนด์จ๊ะจ๋า นะคะเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นใครนะคะใครที่ยังหลงทางอยู่นะตอนนี้นะคะเนาะ แม่ปิ่ม คือพลังสายเสก ขนลุกขนลุกแล้วลูกทีมก็จะเป็นพลังสายเสกตามแม่ปิ่มทุกคน
ไผที่กำลังมองหารายได้เสริมไผที่กำลังมองหาสินค้าดีๆที่จะมาเปิดโตในโลกออนไลน์บอกเลยค่ะกันแดดจ๊ะจ๋า ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งค่ะไผสนใจติดต่อน้องนิดกับพี่แต้วได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในทีมสายเสกค่ะ